กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel เนาะอ่ามื้อนี้ก็มาทำงานมื้อแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาอ่ารับจ้างอ่าเป็นคนสวนเนาะรับจ้างตัดหญ้าอ่าเฝ้าบ้านให้ทางแม่ทิพย์เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็มาทำงานมื้อแรกก็ฝนตกซ้ำพี่น้องเอ้ย มาก็มาอ่ากำลังตัดหญ้าเนาะ กำลังตัดหญ้าได้บ่ทันหลายบ่ได้พี่น้องฝนตกห้ามก่อนเนาะมาแต่เช้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย มาก็มาทำความสะอาดบ้านบ่อยู่บ่เซาอะไรพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนเก่าเข้าไปเขาก็บ่ได้อ่าเก็บ กวาดเนาะบ่จอนมาก็มาปัดกวาดห้องอ่าทำความสะอาด อ่าห้องบ่อยู่บ่เซาอะไรพี่น้องเอ้ย นี่ก็มา เอ่อ เป็นคนสวนพี่น้องเอ้ยเป็นคนสวนเป็นอ่า คนเฝ้าบ้าน ให้ทางแม่ทิพย์เพิ่นเนาะ อ่า สวนเพิ่นก็ปลูกผลหมอกผลไม้พี่น้องเอ้ยต้นไม้อ่าหลายอย่างเนาะ อ่ามาตัดหญ้าให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย พี่น้อง อ่าบ่อนทำงานบ่จรเนาะ กำลังตัดหญ้าพี่น้องเอ้ยฝนตกห้ามก่อน บ่จรมาก็ทำความสะอาดเลยพี่น้องเลย ทำความสะอาดห้องบ่อนอยู่บ่อนเซาเลยเนาะ มีห้องน้ำสองห้องพี่น้อง ห้องอาบห้องอ่าถ่ายเนาะ อ่ามีครบสุดพี่น้องอยู่เนี่ย เครื่องครัว บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมีครบเบิดเนาะ พี่น้อง มีทั้งเตาเตาถ่านดังไฟ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน นี่สิเป็นเครื่องปรุงพี่น้องเอ้ย จอดมากับปัดกวาดพี่น้อง สิมีสองห้องเนาะพี่น้องเนี่ย มีสองห้องให้อยู่ มีตู้ยอกตู้เย็นให้พร้อมพี่น้องเลย นี่ตู้เย็นกัน พอจอนมาก็มาล้างทำความสะอาดเนาะ แต่บ่ทันมีแนวกินพี่น้องเลย นี่สิเป็นห้องหมอจอนเนาะเนี่ย เดี๋ยวสิพาเข้าเบิ่งห้อง นี่พี่น้องห้องครับ พอจอนมาก็มาทำความสะอาดห้องแล้วพี่น้อง ความสะอาดห้องมีเตียงให้นอนนี่พี่น้องเอ้ย อ่าทางแม่เพิ่นก็เอาผ้าห่มเอาหมอนเอาหยังมาให้เนาะ บ่มีมุ้งกลางเพิ่นก็เอาเต็นท์มาให้พี่น้องเอ้ย นี่ เต็นท์แบบนี้เนาะแบบกลางนอนเลยนี่โอ้คักแล้วนี่ พอได้เอามุ้งมาก็อ่านอนกลางเต็นท์พี่น้องเอ้ย ห้องก็กว้างใหญ่พอสมควรพี่น้องเอ้ย อ่า เป็นบ่อนอยู่บ่อนเซาพี่น้อง ที่เพิ่นก็กว้างพอสมควรพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเท่าใดเนาะสิบห้าไร่บ่เพิ่นว่า ทางแม่เพิ่นว่าสิพากันไปตลาดพี่น้องฝนตกห่ำก่อน ตลาดซื้อของอยู่ของกินนะเนาะ อืมบ่จอนมาก็มาตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย ตัดหญ้าออก หากตัดได้น้อยเดียวพี่น้องฝนตกห่ำก่อน พาเบิ่งรอบๆอ่า สวนเพิ่นเนาะ เนาะ ถ่าย YouTube ไปน้ำพี่น้องเอ้ยทำงานไปน้ำ อาศัยแต่ YouTube บ่รอดพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ทางพูดเป็นคลองพี่น้องเอ้ยแคมคลองอ๋อบ่ได้ไกลกันไปไดพี่น้องประมาณห้า ห้าสิบ ห้าสิบเมตรเพิ่นว่า อ่าเลี้ยวไปก็เห็นเลยเห็นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไกลไปได้ย่างไปก็ฮอด อ่า อันนี้สิเป็นของปลูกของฝังเพิ่นโอ้หลายอย่างพี่น้องเอ้ย ตัดหญ้าโอ้เพื่อสิแล้ว ตัดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเจ้าของเพิ่นก็บ่ได้เร่งเนาะเพิ่นก็เฮ็ดไปทีละนิดทีละหน่อย ทางแม่เพิ่นก็ใจดีพี่น้อง ทางผู้สิเป็นบ่อนเพิ่นพักเนาะ ฝนตกตัดหญ้าก็ยังตัดบ่ได้ ของปลูกเพิ่นก็มีทุกอย่างพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวฝนเซาเด้อบ่จอนสิพาเลาะเบิ่งรอบๆเนาะ โอ้ยกำลังตัดหญ้าฝนพัดมาซ้ำ ถ้าฝนเซาก็บ่เซาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย อ่าบ่จอนก็หากะมาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นเอาเงินให้ไปซื้อ แนวอยู่แนวกินเนาะมาไว้พี่น้องบ่จอนก็ไปตลาดได้หยังแหน่พี่น้องเอ้ย ซื้อผักหอมซื้อ เครื่องอยู่เครื่องกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมาใส่ตู้ไว้ ผักหอมหัวข่า ผักพริก นี่เป็นปลาส้มพี่น้องเอ้ย นี่เป็นกับข้าวสำเร็จรูปพี่น้อง เป็นอ่าลาบเป็ดแล้วก็ซั่วไก่พี่น้องต้มซั่วไก่ อันนี้เป็นไส้ไส้หมูพี่น้อง ไส้หมูไส้อ่อน แม่หมักเล่น โอ้ยลืมซื้อหมักนาว เอาไว้ใส่ตู้ไว้พี่น้องเอ้ย เออบ่จอนก็ สิหานึ่งข้าวนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ย กำลังอ่าดังไฟข้างหม้อนึ่งไว้เนาะสิเตรียมนึ่งข้าว อ่าอยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ยอยู่คนเดียวนอนคนเดียว นี่สิเป็นข้าว นี่เพิ่นมาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมีแต่ อ่ามานึ่งเลยเนาะเพิ่นเอามาให้บ่จอนนึ่ง นี่สิเป็นถ้วยบวง ถ้วยบวงก็ล้างมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บ่อนอยู่บ่อนเซาก็ คักอยู่พี่น้องเอ้ย ทีแรกก็ว่าสิไปทำงานอยู่ฝั่งไทยพู้นแหละพี่น้องว่าเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ พอดีมาอ่า ถ่ายประกาศ อ่าแม่เพิ่นประกาศขายดินเนาะมาถ่ายแม่เพิ่นแม่เพิ่นก็เลยว่าอยากได้คนงานแหละพี่น้อง อยากได้คนงานมาเฝ้าบ้านให้มาเฝ้าสวนให้เพิ่นเนาะ มาตัดหญ้าตัดหยัง บ่จอนก็เลยอ่า ขอมาเฮ็ดนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยอ่ารับ อ่าบ่จอนมาอยู่นำเนาะ มาก็มาตัดหญ้าเลยพี่น้องเอ้ยมาตัดหญ้าเบิ่งสวนให้เพิ่นเบิ่งบ้านเบิ่งหยังให้เพิ่นนะ เวลาเพิ่นบ่อยู่เนาะ เวลาเพิ่นอยากไปหั้นไปนี่ก็มีคนอยู่พี่น้องเอ้ย มันก็ บ่ไกลจากบ้านบ่จอนปานใดพี่น้อง แต่บ้านบ่จอนมาก็ประมาณ อ่า เจ็ดสิบกว่าหลักนี่แหละเนาะ เจ็ดสิบกว่าหลักพี่น้องเอ้ยมานี่เนาะ ก็บ่ไกลปานใด คือเราอยากไปไปมาๆก็ได้พี่น้องหรือว่านานๆเราอ่า อยากเมือหาลูกหาเมียก็ได้เนาะเวลาว่างๆก็เมือลิ้นเมือหยังก็ได้ เพราะมันก็อยู่บ้านเราพี่น้องเอ้ย บ่คืออยู่ฝั่งไทย มันก็ใกล้กันแน่เนาะ เที่ยวไปหากันก็สะดวกสบาย เฮ็ด YouTube ก็บ่รอดพี่น้องเอ้ยก็หาเฮ็ดงานไปนำประคองไปนำเนาะ YouTube ก็เป็นงานเสริมเป็นอาชีพเสริมเรา หลักก็เฮ็ดงานพี่น้อง จอนก็หานึ่งข้าวครับ นึ่งข้าวก็นึ่งใส่ม้วยพี่น้อง น้ำในก็สะดวกสบายพี่น้องเปิดเอาอยู่ในกรอกเลยเนาะ บ่ยากพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยรอแต่ข้าวสุกเนาะเพราะว่ากับข้าวเขาก็ซื้อมาแล้วแหละ รอแต่ข้าวสุกกินข้าวนอนพี่น้องเอ้ย ระหว่างรอขวดข้าวสุกพี่น้องเอ้ย เปิดน้ำใส่กระถางไว้ก่อนเนาะ ทั้งห้องถ่ายและก็ ห้องอาบพี่น้องเอ้ยนี่เป็นห้องอาบ เปิดน้ำใส่ มีกระถางมาไว้รองอาบเนาะ สองกระถางเลยพี่น้องเอ้ย มีราวตากผ้าตากหยังอีกเนาะมีแท่งน้ำ แท่งน้ำเพิ่นบ่ได้ตกน้ำฝนเนาะพี่น้องเพิ่นอ่า ไดน้ำขึ้นมาใส่เลยใส่แท่งน้ำเลย มีเปนอน นั่งเล่นนี่พี่น้องเอ้ยนี่ อ่าแต่บรรยากาศยามแลงๆเนาะ เสียดายฝนตกห้ามก่อนพี่น้อง นอนคนเดียวอยู่คนเดียวเป็นจั่งใดเด้เนาะ นอนหลับอยู่บ่บัดแลงพี่น้องเอ้ย กำลังสิเตรียมส่วยข้าวพี่น้องนี่ ข้าวก็เริ่มสุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวหาส่วยข้าวก่อน ส่วยข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย โตกสวยเข่ากับคักอันนี้พี่น้องเลยเป็นยางพลาสติกเนาะ เรียบร้อย สวยข้าวแล้วก็จะมาอุ่นมากินพี่น้องเลยต้มซั่วไก่ นี่เป็นลาบเป็ดพี่น้องเลย ต้มซั่วไก่กับลาบเป็ดพี่น้องมากินอ่าข้าวแรงเนาะ รอบเช้าจังสิ อ่ากินทอดปลาส้มพี่น้องซื้อปลาส้มมานำ เพราะว่ายามแลงเราบ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซื้อแบบนี้มาโลดพี่น้องยามๆถุงละสิบห้าพันกีบเนาะสองถุง สองถุงไปสามสิบพัน กินต้มไก่ก่อนพี่น้องเลยกินซั่วไก่ก่อน เครื่องครัวก็มีครบหมดทุกอย่างพี่น้องเลยเครื่องปอกเครื่องปรุงเนาะมีแต่ซื้อกับข้าวมา ใส่ตู้ไว้มาไว้ให้กินอย่างเดียวพี่น้องเลย สะดวกสบายพี่น้อง ถือว่าคักอยู่เนาะ มาพี่น้องมานี่ตอนนี้กับข้าวเฮาก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ อุ่นกับข้าวไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยคือ อ่าลงมือกินเนาะบัดนี้ อ่าลาบเป็ดพี่น้องเอ้ย นี่สิเป็นต้มซั่วไก่ มีแต่ของโปรดบ่จอนเลยนี่ เออ พี่น้องมาข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวก็หากันนึ่งสุกพี่น้องนี่อ่าแต่ เอ้าคักอีหลีนี่ อ่าพี่น้องมาแซ่บๆนำกันกินข้าวแลง เอาพี่น้องมาข้าวแลงแซ่บๆนำกัน โอ้ย กินข้าวแล้วไปหาอาบน้ำ จัดมันอยู่บนนอนพี่น้องอะ อืม แซ่บเลยพี่น้อง เสื้อผ้าก็เปียกเบิดพี่น้องยังบ่ทันเปลี่ยนอยู่เนาะ ตากฝนไปตลาดมาพี่น้อง แล้วกินข้าวแล้วเราจะไปหาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า มาบางเช้านี่ก็ น้องมิวกี้ก็ให้มานำพี่น้องเอ้ย ให้อยากมานำ ที่จริงเพิ่นก็ รับเบิดผัวเบิดเมียเนาะเพิ่นอยากให้เอาเมียมาอยู่นำแหละพี่น้องเอ้ย เออ ยากน้องมิวกี้เพิ่นเนาะย้านน้องมิวกี้เพิ่นมาย้านเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าพรเพิ่นก็อ่าบ่อยากปะเรือนแหน่ ย้านบ่มีคนอยู่เรือนพี่น้องเอ้ย ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยก็ มันก็บ่ได้ไกลจากบ้านปานใดเนาะ มาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ส่ำอยู่บ้านเราแหละพี่น้องเอ้ย ก็สะดวกสบายเนาะการไปการมาก็ ไปซื้อกับข้าวอยู่ตลาดบ้านคำตาจานพี่น้องเอ้ย บ่ไกลกันปานใด บ้านที่บ่จอนอยู่นี่เป็นบ้านเวินคูนเนาะ บ้านเวินคูนเมืองไชภูทองเลยพี่น้องเอ้ย เมืองเดียวกัน มื้ออื่นถ้าฝนบ่ตกกะลุยงานต่อพี่น้อง ตัดหญ้าเนาะ ตัดหญ้าทำความสะอาด รอบๆสวนเลยพี่น้องเอ้ย ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวจรเนาะสำหรับคลิปนี้ครับไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง